วันนี้เราจะมาทำเหมือนเดิม แต่คราวนี้จะเพิ่มสีเข้าไปนะครับ
บ้าบอ
ก่อนทำคลิปก็เป็นเหมือนกัน
เอาอีก
ใจร้อนอะ
อืม
รอบมา ตอนนี้ผู้ติดตามเรา85แล้วเนาะ
แม่เข้าไปติดตามหนึ่ง
<laughs> 100คนอยู่อีกไม่ไกลเนาะ
มาอยู่ใกล้จังอะ แม่ครึ่งหนึ่งไม่เห็นเหรอ
ก็นี่ไง
ทำไมต้องเอาไปติดขนาดนั้นเนี่ย
ผู้ติดตามกว่าจะถึง100ก็อยู่ไม่ไกลหรอก
ทำไมไม่เอาไกลๆอะทำไมเอาใกล้จังอะ
ยังไง
ทำไมเอาหลอดมาถึงนี่อะไม่เอาหลอดไปแค่นี้เวลาดึงออกดึงยาก
งง
แล้วเอามาทำไมอะ จะระบายข้างในไม่ใช่เหรอ
อันนั้นเอามาระบายข้างในแต่อันนั้นลืมระบายเนี่ยนะ
อะไร
ผมเอามาเพื่ออะไรเอามาเพื่อหมุนกรรไกรเล่นเนาะ เนี่ยเอามาหมุนกรรไกรเล่นเหรอ มีว่ามันสงสัยว่าถ้าอันมันทาด้านนอกอาจจะได้นะ
ทาด้านนอกก็เลอะมือข้างนอกเนี่ยแหละ ไม่ได้แล้ว
โอ้ยพัง พังพังหมด เอามิวแกะไหม
แกะอะไรกัน
แกะเทปนาโนอ่ะ โอ้ ไอใสๆหลุดมาแล้ว แป๊บ
เอาหลอดแปะไว้ปลายหลอดก็พอเนี่ยแค่นี้ก็พอแล้วเอานี่มาทบกัน
ฝากด้วยเลขาหนึ่ง
ใครชื่อหนึ่ง
ก็อยู่น้ำเหนื่อยไง
อืม ระบายสีให้สิ้นซาก
ถ้าโตไปผมไม่เป็นโสดแล้วก็แล้วผมมีแฟนขึ้นมาแล้วก็ ชื่อลูกอะถ้าเป็นผู้หญิง น้ำหนึ่ง แต่ ถ้าเป็นผู้ชาย
น้ำสอง
ฮะคิดเหมือนกันเลย แต่อันมันไม่เอา ชื่อว่า
จะมีลูกแต่9 ขวบเลย
ไม่คิดไว้เผื่ออนาค
เนี่ยแล้วไม่ทาสีอีกแล้ว
ต โอ้ยไอคิว เดี๋ยวนะ
ไม่ต้องทา
ทำไมก่อนทำเทปนาโนเราไม่ทา ทำไมก่อนที่มีจะติดหลอดทำไมมิวไม่ทา
ก็แปะไว้ว่าเท่านี้ แล้วปันก็เอาไปแปะไง
ใช่
แม่ก็เลยคิดว่าเอ๊ะปันมันไปแปะแล้วเดี๋ยวค่อยทาหรือเปล่า บ้าบอก สติไม่มา
คนยาไม่เกิด
อืม
สติเตลิดไม่เกิดปัญญา
สติเตลิดไม่เกิดปัญญา เด็กชายอันปัน
<laughs> เริ่มฉีกยากแล้ว
ไม่มีทั้งสติไม่มีทั้งปัญญา พายุก่อ
มีแค่สตังค์ก็พอ
นอน อุ้ย ไหนเอาตังค์มาโชว์ ไม่ต้องหยิบมาเลย
กระเป๋าตังค์อยู่ไหน ในนี้เหรอ
ไม่ต้องเลย
พูดเบาๆมีเงินเกิน65แล้วตอนนี้
งานเขาแย่พูดอะไร ลอกออกไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว <laughs> ด้านนอกก็จะเอาอ่ะ <laughs> โอ้ยมันติดโต๊ะข้าว
อย่าวกเวกดังคนดูไม่ชอบ
คิดแล้วต้องพูดแบบนี้ แล้วทุกคนก็จะมาคอมเมนต์ในช่องผมว่าเจ้าเขียวเนี่ย เห็นนะ ใน Facebook ผมนะ <laughs> มาแชร์คำพูดเลยอะว่าโอ้โหอะไรเงี้ย <laughs> คือพูดแซวถึงคลิปอื่นอะเพียบเลย
พอแล้วน้ำมะนาวแข็งแล้วแหละ
โอ้ยมันอยากกินมานานแล้วอะ มันไปเปิดดูแล้วมีอันนึงครึ่งวงกลมพอไม่รู้ไม่กล้าใส่เต็มที่อะ
แม่ก็รู้มันออกมาครึ่งวงกลม
เอ้า แต่มีบางอันออกมาวงกลม อ่ะ สองมาตรฐานอะ สองมาตรฐานระหว่างพ่อลูกอันนี้สองมาตรฐานระหว่าง <laughs> น้ำอัดลมกับน้ำอัดลม แถมน้ำอัดลมอันเดียวกันด้วยนะชนิดเดียวกันด้วย อย่าเผาหลอดทิ้งดีไหมเนี่ย
มาตรงปลายๆสิ
ไปปลายหมายถึงปลายนี้เหรอ
เนี่ย
โอ้ยได้กินแล้วว้าว
ดีไม่ลวกขา
เกือบ โดนเท้าอ่ะ
ยังหรอก มีตัวเองทำไม
เอาใหม่ เริ่มได้ เฮ้ย เอาเอง
อย่าวางอย่างนี้สิมันไม่ได้ อ่ะได้กิน
พวกเราคือซูรูซัมรูซูรูมาจิงเจอ
เยอะไปบ้าง ยังเอาอีก ค่อย
เฮ้ยนี่แหละใหญ่กว่าเดิม เฮ้ยเป่าใหม่ไหม
ๆฮะ
เป่าไหม ไม่รู้จะให้มันติดที่หน้าอันปันหรือจะให้ลูกโป่งแตกที่หน้าอันปันเนี่ย สรุป
สำเร็จ
สำเร็จ
ไม่ต้องไปตัดหรอก
ตัดขอบ ขอบมีอยู่นิดนึงต้องตัด แล้วดูดิมันใส และขอบที่ผมทำมาอยู่เนี่ย
เดี๋ยวมันหลุดเอาหรอก
ได้แล้วเทปนาโน อันที่แล้วเป็นไงรู้ไหมเอาไปแปะด้านหลังอ่ะอยากมันเป็นไรเหี่ยวก็เลยปาทิ้งไปหลังบ้าน <laughs> แล้วก็รอให้คนใช้แม่บ้านเรามาเก็บ เราไม่ห่วงแม่บ้าน
คนใช้แม่บ้านเธอใช่แม่ยุหรือเปล่า
เปล่า
อ๋อ
จรีจิรักคุณ
วะ
<laughs>
คนนี้
ไม่ใช่
คนนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าบอกอย่าบอก
คนนี้
ไม่ใช่อย่าบอก คนนี้ก็อันมันน่ะสิ <laughs> แย่งซีนแย่งชินแย่งซีนแม่บ้านจรีจิตแล้วคนก็เลยอ้าวอย่างนี้เขารู้ดิอ่ะมันบอกว่าบังแม่บ้านแล้วแม่บ้านอยู่ข้างหลังเลยถึงว่า
คนนี้
เฮ้ย <laughs> อ่ะเอาไป เมื่อกี้วะ เหมือนดอกลูกตะกร้ออ่ะไม่รู้
ให้ย่าดูสิว่าเราเป่าแล้วเป็นแบบนี้
เดี๋ยวย่าดูเทปนาโนเห็นไหมมันออกมาเป็นงานศิลปะได้ อยากรู้ไหมย่าคิดยังไงรู้ไหมครับตอนนั้นย่าบอกกันไปตอนนั้นย่า
กลัวไฟไหม้หน้า
เอ้า
ไฟไหม้แน่แหละ
<laughs> แล้วตอนนั้นย่าบอกว่าย่าแล้วตอนนั้นแล้วตอนกลางวันย่าบอกว่า ย่าบอกผมเลยนะว่าในความในใจของย่าตอนนั้นคือแม่ลูกคู่นี้เล่นอะไรกัน <laughs> อ่ะนี่เทปนาโนนะครับ คลิปอะแค่8 นาทีเอาให้10 นาทีไปเลยมาปาด้วยกัน
เอากระดึงกระดึงไปแล้ว
ดู ไม่รู้ไม่จับนะดู ไม่ เดาะ3 ที
ไม่ใช่ดอกเธอรับไม่ได้
ไม่ใช่มันรับได้แต่งั้นมันก็เดาะ นี่มันใช้หลังมือเดาะเป็นไง มันเอาไว้เดาะมันไม่ได้เอาไปรับไม่รู้มันเล็กเกินไป ถ้ารับเผลอรับแน่นๆนะตูมคามือ มันไม่ใช่บอลซะหน่อยอ่ะ ไม่รู้ถือหน่อย อย่าจับแน่นนะ อย่างเช่นบอลมันก็จะแบบเนี้ย แบบเนี้ย บอลมันก็จะแบบเนี้ย รับได้ ถ้าบอลมันใหญ่กว่าเราก็ไม่ต้องดีดถ้าบอลเล็กเราจะบีบ เพราะฉะนั้นเลือกตีก่อน ว้า อามิวมา ติดกระดุมแม่แล้ว นี่สินะ
เฮ้ย กระดุมแม่ติดหมดไปเลยอะ
ฮะ ทุกคนดูสีกระดุมแม่ดิ เนี่ยทุกคนสีกระดุมแม่ติดไปแล้ว มา ย่า ถ้าถูกไอ้นี่บดขึ้นมาละ รับรองก็ตุ้มสิ เอามันก็มีก็ตีมาดีกว่า ตีต่ำอะ ตีไม่ติดยากค่ะเนี่ย โว้ย โอ๊ย งั้นขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมขอไปเล่นกับแม่ก่อน